ป่าดาวป่าดาว ชกนังก็ได้ ชกนางทิดลือ อ่ะทิดลือโซจิวเวทีไปไปดื้อ ดิ่งแล้วดิ่งแล้ว โอ้สกอพลังไม่แน่ โอ้ เจ้าแล้วทิดลือเจ้าแล้ว แกก็ได้แกก็ได้ แกละทิดลือฮะ ตูตูตู ตะเกาตะเกาตะเกา เออตะเกาเซ็งตะเกาเซ็งอย่ากระเดิดตำพุงเด้อตำพุง ป่าดาวเลยไปเกิดรอเออ แล้วมวยทั้งคู่ครับอ่าอ่ายังเข้าก็จับแล้วก็ยังกัดหูนะครับให้นิ่งเลยกรรมการ ปิเตะให้ฝึกนักมวยให้จะออแล้วเออทางนั้นแยกย้ายเตรียมชกในยกที่หนึ่งครับ ขอบเตนี้ ขอบเตนี้ขอบเตนี้ ขอบเตนี้เพียงขอบเตนี้โอ้ย อาทิตย์ลืมมุงมุงกูมันแน่ ตะเก้าตะเก้าโอ้ยสกอกลางกินดุงยุงโอ้มุงไปชกบ่โอ้ยชกหากันแล้วก็ยังว่าสกอกลางสกอกลางไว้แน่ ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นแล้วครับ ตามเลยตามเลย ทิดลือตามเลยทิดลือ กรรมการโอ้ไกลแล้วไกลแล้วไกลหอทิดลือแล้ว เดี๋ยวมา ก็ปืนแล้วก็ปืนแล้วแยกแยก กรรมการล้อนึกล้อไว้ให้แม่ทิดลือไปปุ๊บโอ้ ไกลแล้วไกลแล้วป่าดาวไกลแล้วโอ้กอบแล้วกอบปืนแล้วเข้าเลยเข้าเลยทิดลือเข้าเลย โอ้เข้าปรงกอดให้ โอ้ ย ตามเลยตามเลยตามเลยโอ้โห โอ้โหเออสังกีโอ้โห สังกีสังกีปิกกี้ปิกกี้ โอ้ ปิกกี้ปิกกี้โอ้โอ้โอ้ เออจะไม่เกิดเด้อจะไม่เกิดเด้อ ฮะโอ้โหพุงเกอ ไม่ดวงท่านไม่ดวงท่าน ฮะโอ้ เออเช้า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 พวกไกลพุงกรรมการ เออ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 โอ้ เออเออปิกกี้ปิกกี้ปิกกี้ปลาดาวปิ๊กเออเออเออโอ้ไกลแล้วไกลแล้วเออไกลหอบปลาดาวแล้วแหละเออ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 ก็ปืนแล้วแยกแยกแยก ก็ปืนแล้วแยกแยก ก็ปืนแล้วเออนั่นนั่นนั่นปลาดาวกูปะเนี่ยเออก็ชิมยกชิมยกเช้าเช้ายุงเช้ายุงเช้ายุงโอ้ยแอดครั้งไว้เนี่ย โอ้ยแอดคลังมือ ชกจนละเมอเพ้อฝันครับ โอ้กมอสกินดานี่คือสะอาดคลังมันโอเตนี่คือภูมิคลังมัน เตภพเตภพ โอ้โหเฮ้อเฮ้อเฮ้อเตเกอเด้อเตเกอเด้อมึงไปแต่เตกมอสดแน่บ่ ตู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 ขู่มงกูเหมือนกันเดี๋ยวกระเด้อตำถุงเด้อยกสองเริ่มขึ้นแล้วครับ ตำเลยตำเลยตำเลย ติดลือตำเลยติดลือตำเลย เออเออตู้ตู้ตู้ลึกกูเหมือนกันตู้ โอ้ไกลเลยกองไปแล้วโอ้ใกล้เคียงกับประการบุกแย่นังเกอร์บ่หอปลาดาวเออเออเออแยกแยกโอ้ตัว อีเคียม อ๋ออ๋อชกเนียทันโอ้ย กรรมการเวนึมล้อเยอะ ตู้ตู้กูคลอยเมืองตู้ โอ้ไกลแล้วไกลแล้ว ไกลแล้วโอ้ดิ่งเถดิ่งเถ วัวมล้อวัวมล้อเอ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 อโอ้ เออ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 นักมือเตนักมือเต มวยเบียปลายปอนเสิงตะพัดตะพวล มวยเบียปลายปอน มวยเบียปลายปอนเสิงเออปลาดาวยูนยูนยูนโอ้โอ้อยู่แล้วอยู่แล้วมวยเบียปลายปอนเสิงเออเออเออ เออเออกระแสเขียมกองเออเออเออแยกแยกแยกกระแสเขียมกองกรรมการเออ โอ้ชิมยกชิมยกออนเดียยุง อ๋อนี่คือไวคลังมันเออเออ ออนเดียออนเดียยุง โอ้นี่คือไวคลังมันโอ้กระแสเขียมกองอ่ะเอาแน่เออมงไปคันนึงอ่ะเออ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 ชกนี้ต่อไป วันนี้ดูพอหอมปากหอมคอนะครับ จากนี้ไปดูหนังเรื่องกันเลยครับขอบคุณครับเจ้าภาพเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติ